โอเคเดี๋ยวเริ่มกันใหม่เลยไหมเนี่ย
อ่าเขาคิดถึงกันเยอะพี่ทิม ร้องไห้เหรอพ่อร้องไห้เหรอ พ่อเขาบอกว่าร้องไห้เลยนะคะตอนไม่ได้เป็นนายกค่ะ
เอามาเรามาเริ่มกันใหม่ เอาเลยขอเสียงชาวอุดรหน่อยแล้ว สบายดีบ่ คิดทอดหลายหลาย คิดทอดขนาดกลับมาจากอเมริกามาช่วยหาเสียงเลยนะเนี่ย ก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณชาวอุดร ที่เคยให้ความไว้วางใจกับพวกเราอดีตพรรคก้าวไกลมาในอดีตสองแสนกว่าคะแนน ผมยังไม่ลืมพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่ให้ความไว้วางใจกับเรา แต่อย่างไรก็ดีครับพี่น้องวันนี้ผมมีเรื่องสำคัญจะมาประกาศ เนื่องจากวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ จะมีการเลือกตั้งอบจ เนื่องจากอดีตนายกคนเก่าลาออก ทางของพรรคประชาชนหลังจากที่พรรคก้าวไกลยุบไปส่งทนายธนิสรมาเป็นตัวแทนของพรรคประชาชนในการสู้ศึกครั้งนี้เพิ่นได้เบอร์หนึ่งจากพรรคการเมืองอันดับหนึ่งอ้าวชั่วๆให้เพิ่นหน่อยแล้ว กวาดสายตามองไปเพิ่งเห็นเคนสสหมายเลขหนึ่งของเราเอาปรบมือให้สสของพวกท่านหน่อยแล้ว อย่างที่ได้เล่าให้พี่น้องฟังมาครับ พรรคของเราได้หมายเลขหนึ่งในครั้งนี้ต่อสู้ในการเมืองระบอบประชาธิปไตยมาเป็นเวลานาน ตั้งแต่การเลือกตั้งปี หกสอง ในนามของพรรคอนาคตใหม่ ภายใต้การนำของคุณธนาธร ชาวอุดรตอนนั้นให้ความไว้วางใจมา หนึ่งแสนสี่หมื่นคะแนน พอมาเป็นเลือกตั้งอบจเมื่อปีหกสามให้มา หนึ่งแสนแปดหมื่นคะแนน ปีที่แล้วปีหกหก ให้มา สองแสนสองหมื่นคะแนน พี่น้องจะเห็นได้ว่าความไว้วางใจของชาวอุดรธานีที่มีให้กับพวกเราไม่ว่าจะเป็นพรรคอนาคตใหม่ไม่ว่าจะเป็นอบจในคณะก้าวหน้าไม่ว่าจะในฐานะของพรรคก้าวไกลพี่น้องชาวอุดรให้ความไว้วางใจเรามาอย่างต่อเนื่อง พอมาครั้งนี้พฤศจิกายนปีหกสิบเจ็ด คูหาเปิดตั้งแต่แปดโมงถึงห้าโมงเย็น อยากจะขอความกรุณาให้พ่อแม่พี่น้องไปใช้สิทธิ์กันเยอะๆวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ได้พอได้ครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องสนใจ การเมืองในระดับท้องถิ่นงบประมาณปีหนึ่ง หนึ่งพันสองร้อย ล้าน มาจากภาษีของพี่น้องทั้งนั้น ถ้าอยากได้การเมืองแบบใหม่ก็ต้องเลือกคนใหม่ เลือกคนคณิสรให้เป็นนายกอบจของพี่น้องคนต่อไปได้ไม่ได้ครับพี่น้อง